สวัสดีครับ แฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคม 2566 ครับมาติดตามข่าวแรงทวิตเตอร์ยามเช้าในวันนี้เลยนะครับ ก็ แฮชแท็กมีกรไม่มีกูขึ้นอันดับหนึ่งนะครับสาเหตุจาก พรรคก้าวไกลจะไปเชิญพรรคชาติพัฒนากล้า มาร่วมรัฐบาลครับแต่ว่า เรียกว่ากระแสสังคมโซเชียลทวิตเตอร์กดดันจนกระทั่ง ต้องออกมาขอโทษนะครับเพราะว่าพรรคชาติพัฒนากล้าและตัวคุณกรณ์ จาติกวณิชเคย ร่วมกปปส.เคยโหวตให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วนะครับไปดู รายละเอียดข้างในในข่าวแรงทวิตเตอร์นะครับ เรียกว่าเข้มข้นมาก กดดันจนกระทั่งพรรคก้าวไกล ยอม ไม่เจรจาแล้วก็ตัดพรรคชาติพัฒนากล้าออกจากการร่วมรัฐบาล พรรคก้าวไกลครับ ครับแฟนรายการครับ <coughs> บรรยากาศกลางดึกเมื่อคืนเข้มข้นมากนะครับเพราะว่าพรรค เรียกว่าประชาชนผู้สนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ไม่ต้องการให้พรรคชาติพัฒนากล้า เข้ามาร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลครับ แฮชแท็กก็จะมี กูไม่เอาพรรคใหม่มีกรไม่มีกูเนี่ยนะครับแล้วก็มี ชาติพัฒนาด้วยนะครับ ชาติพัฒนากล้าด้วยมาเลยครับนี่ฮะ ขอบคุณที่รับฟังเสียงประชาชนครับน้องบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยครับพรรคก้าวไกลชาติพัฒนากล้าถอยแล้ว ก้าวไกลขอโทษประชาชนไม่ร่วมรัฐบาลกับชาติพัฒนากล้าตามเสียงคัดค้านประชาชนครับ โอ้โหเรียกว่า กลางดึกนะครับหนังสือพิมพ์นี้ไม่ทันนะครับนี่ฮะ มีแถลงการออกมาด้วยเลยนะครับนี่ฮะ ครับพรรคก้าวไกลนะครับจาก Facebook นะครับพรรคก้าวไกลแถลงขอโทษปม ชาติพัฒนากล้ายืนยันฟังเสียงประชาชนไม่ร่วมรัฐบาล ชาติพัฒนากล้าแล้วสืบเนื่องจากกรณีที่ พรรคก้าวไกลได้เจรจากับ ชาติพัฒนากล้าเพื่อตกลงโหวตให้พิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี และเข้าร่วมรัฐบาลกรณีดังกล่าวทำให้เกิดกระแส วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางจากประชาชนเจ้าหน้าที่พรรคคณะทำงานจังหวัดและสมาชิก พรรคส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่าไม่สามารถยอมรับการเข้าร่วมรัฐบาลของ ชาติพัฒนากล้าได้ นอกจากนี้ในที่ประชุมร่วมของ ว่าที่ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลมีมติสอดคล้องกับประชาชนว่าไม่สามารถยอมรับได้เช่นกัน ด้วยเหตุนี้กรรมการบริหารพรรคจึงน้อมรับมติดังกล่าวมาปฏิบัติเราจะไม่ร่วมรัฐบาล กับชาติพัฒนากล้าและจะเดินหน้าพูดคุยทำความเข้าใจเพื่อขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา เพื่อได้เสียงพอในการโหวตนายกรัฐมนตรีและจะตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุด พรรคก้าวไกลขอน้อมรับคำวิจารณ์ทั้งหมดและกราบขออภัยประชาชนที่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง พรรคก้าวไกลยืนยันว่าการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกล จะทำบนพื้นฐานจุดยืนทางการเมืองนโยบายหลักของพรรคตามที่เคยหาเสียงไว้ รวมถึงขอโทษพรรคชาติพัฒนากล้าที่ต้องยุติการเจรจาครั้งนี้ และสุดท้ายขอบคุณพี่น้องประชาชนเจ้าที่พรรคและว่าที่ผู้แทนราษฎรก้าวไกลทุกคน ที่คอยตรวจสอบท้วงติงการทำงาน ผู้บริหาร พรรคเพื่อให้พรรคยืนหยัดในจุดยืนอุดมการณ์อย่างเดิม มั่นคง พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคนี่ฮะ นี่มาเมื่อคืนเลยนะครับเมื่อคืนนี้มาเกือบเที่ยงคืนอ่ะเกือบเที่ยงคืนเนี่ยนะครับหนังสือพิมพ์คงยังไม่ทันนะครับนี่ฮะ ผมขอโทษครับนี่ผมขอโทษครับนี่ คุณทิมพิธาผมจะรึกไว้เสมอพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรคพิธา ลิ้มเจริญรัตน์มาเกือบเที่ยงคืนเหมือนกันครับ มาเกือบเที่ยงคืนเหมือนกันนี่ก็มีกรไม่มีกูนะมีกรไม่มีกู เรื่องมีกรไม่มีกูตรงกับสัมมนาพรรคพอดี ทำให้สสใหม่ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรครั้งแรกด้วยการสะท้อนเสียง ไม่พอใจของประชาชนเพื่อเป็นแรงกดดันผ่านไปยังกรรมการบริหารพรรค แม้พรรคจะสูญเสียความไว้วางใจไปบ้างแต่ก็ดีใจที่อำนาจสูงสุดยังเป็นของประชาชนอย่าให้เป๋ เพื่อกู้ศรัทธา ครับนี่ฮะนี่จากคุณอุงนะครับ โอ้โหเข้มข้นมากเข้มข้นมาก นี่7 ชั่วโมงที่แล้วจากพี่อ้อนะครับ <coughs> ควรเปลี่ยนคนดิวแต่ละอย่างเข้ามาดิวแบบผิวไม่ในอุดมการณ์ เปลี่ยนทีมเถอะนี่ฮะ เปิดโฉมหน้าพรรคชาติพัฒนากล้าร่วมจัดตั้งรัฐบาล2คนกรณ์ จาติกวณิชโอ้โหคนไม่เอาเยอะมากนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็เกิดจากตรงนี้เลยนี่ฮะ เกิดจากพรรคก้าวไกลโคราชและสสโคราชออกแถลงการไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาล กับชาติพัฒนากล้าย้ำไม่จับมือกับคนมีส่วน ร่วมอำนาจนะครับ ร่วมสืบทอดอำนาจ นี่ครับ อ่านหน่อยแล้วกันนะครับคำแถลงพรรคก้าวไกลนครราชสีมาเรื่องไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาล กับพรรคชาติพัฒนากล้า ตามที่มีกระแสข่าวถึงการที่พรรคก้าวไกลจะร่วมรัฐบาลกับชาติพัฒนากล้าในเวลานี้ พวกเราในนามของพรรคก้าวไกลนครราชสีมาได้แก่ ว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลนครราชสีมาผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลนครราชสีมา และคณะทำงานจังหวัดของพรรคก้าวไกลนครราชสีมา ขอแสดงจุดยืนด้วยคำแถลงการฉบับนี้เพื่อยืนยันต่อพี่น้องประชาชนว่า พรรคก้าวไกลนครราชสีมาไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้า ท่านี้พรรคก้าวไกลนครราชสีมานำโดย ว่าที่สสพรรคก้าวไกลนครราชสีมาผู้สมัครสส ของพรรคก้าวไกลนครราชสีมาและคณะทำงานของพรรคก้าวไกลนครราชสีมาขอยืนยันต่อประชาชนทุกท่าน ซึ่งเป็นเจ้าของหน้าธิปไตยของประเทศนี้ว่าพรรคก้าวไกล นครราชสีมาจะไม่สนับสนุนการจับ มือตั้งรัฐบาลกับทุกพรรคการเมืองที่มีส่วน ร่วมสืบทอดอำนาจอย่างแน่นอนนะครับโอ้โหเข้มมาก นี่ฮะกดดันจากตรงนี้ อันนี้ฝากอีกพรรคนี่คืออะไรอ่ะ
คนงงเหมือนผมไหมคนที่แบบจะแก้ไข
ไหน
แต่สุดท้ายผลความเดือดร้อนต่างๆไปกลับตกไปที่เด็ก เด็กเวรไปขึ้นเวทีเสร็จแล้วด่าสถาบันโดยแบบไม่มีเหตุผลไม่เกี่ยวกับงบสถาบันสักครั้งเลย
นี่คืออะไร
งงไหมหลายคนงงเหมือนผมไหมคนที่แบบจะแก้ไข แก้ไขเรื่องอะไรอ่ะ แก้ไขลดโทษลงเพราะอะไรอ่ะอย่าให้ด่ากันง่ายขึ้น
อ๋อนี่คง112ดูทรงไม่เซฟฝากอีกพรรคนะคะ อันนี้อะไรหนึ่งไม่เอาสามมิตรวันก่อนจับมือสุริยะชูแก้112ใน MOU ไม่มีแก้ เอาไปคุยในสภายืนยันทวงความยุติธรรมให้เสื้อแดง รับชาติพัฒนากล้า นี่ฮะโอ้โหนี่กดดันเลยนะ กดดันไปเลยนะครับชนทิชากุณิลกผู้สมัครสมาชิกบัญชีรายชื่อก้าวไกล รู้ผิดหวังที่ผู้บริหารพรรคไม่แถลงชัดเจนถ้าจับมือจริงจะขอลาออก คุณชนทิชากุณิลกนะครับนี่ Facebook ของเธอนะ เอาจริงๆในฐานะสสบัญชีรายชื่อคนหนึ่งการที่ผู้บริหารไม่ออกมาแถลงให้ชัดเจน เราเองก็เสียความรู้สึกและผิดหวังมากๆเราจะสร้างบ้านเมืองแบบใหม่ไม่ใช่เหรอคะ ถ้าพรรคจับมือจริงหมวยคนหนึ่งที่ขอลาออกจากพรรคค่ะมีกรไม่มีกู มีกรไม่มีกูโอ้โหเข้มข้นมากเข้มข้นมาก อันนี้อะไรจบแยกย้ายไปนอนพรรคแถลงการไม่ร่วมรัฐบาลกับชาติพัฒนากล้านะครับ7 ชั่วโมงที่แล้วจากเมเนเจอร์นะครับผู้จัดการกรแจงยังไม่มีการพูดคุยร่วมรัฐบาลก้าวไกลแต่พรรคซึ่งมี2เสียงจะโหวตพิธาเป็นนายกคือการแสดงออกไม่มีเงื่อนไขลั่นพร้อมทำงานทุกฝ่าย ย้ำจุดยืนไม่แก้ไขยกเลิกมาตรา112ครับ อันนี้อะไร โรบอทนอนไม่หลับ อันนี้เราดูไปนะครับแถลงการ4 ชั่วโมงที่แล้ว นี่คุณแสนดีนะเอ็นดูคุณแสนดีขออนุญาต
Ah! Nothing to say about this. <laughs> Alright, next try. Oh, come on! Another uncle?
นี่ จะทำอะไรนึกถึงคลิปนี้ด้วยนะจะทำอะไรนึกถึงคลิปนี้ด้วย ก็ตอนก่อนจติกาวนิชสนับสนุน ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
นายกร จาติกวณิช
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
นายกร จาติกวณิช
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
นายกร จาติกวณิช
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
นี่ฮะ มีกรไม่มีกูนะครับ8 ชั่วโมงที่แล้วนะครับบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยอย่าเอา2เสียง แลกศรัทธา14 ล้านเสียงครับ อันนี้คุณท็อปภัทรกูล บอกว่าไง มองแบบใจเป็นกลางช่วงหาเสียงตอนดีเบตเรารู้สึกว่าชาติพัฒนากล้ามีจุดยืนเรื่องสวนี่ไม่ได้ชอบก่อนนะ แต่การออกจากประชาธิปัตย์มาตั้งพรรคเองเนี่ยตอนดีเบตท่าทีทางการเมือง มันส่งมาฝั่งประชาธิปไตยมากกว่านี่อรรถวิชช์ สุวรรณภักดีครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีความไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะสวแต่งตั้งโดยทหารมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรี และผมขอนะครับเลือกตั้งคราวนี้ที่จะถึงต้องเอาเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์ครับ
หล่อมาก
พรรคไหนเขามีเสียงข้างมากมาลำดับหนึ่งต้องมีมารยาททางการเมืองให้เขาตั้งรัฐบาลก่อน
หล่อมาก
ประชาธิปไตยมันจะเดินได้ถ้าเรายึดครรลองให้ดีครับ ท่านสวหลายคนออกอาการหนักมากนะครับ ท่านพูดถึงขนาดว่าสวหลายคนอาการหนักมากนะครับบางคนบอกว่าใครตั้งเขามา เขาเลือกคนนั้น ผมจะบอกฝากบอกพี่เขาไปครับพี่บ้าแล้วครับ
หล่อมาก
ประชาธิปไตยของบ้านเรานะครับยืนอยู่บนหลักที่ถูกต้องครับ แล้วใครทำอะไรไว้ทุจริตอย่างไรวันหนึ่งศาลตัดสินรอฟังผลครับ ผมว่าขั้นตอนแบบนี้เป็นขั้นตอนที่ถูกต้องที่สุดที่ครรลองประชาธิปไตยมันจะเดินได้ หลักนิติรัฐหลักนิติธรรมต้องดำรงไว้ครับ การเมืองจะไปทางไกลได้ประชาธิปไตยมันเป็นระบบที่เลวน้อยที่สุดครับ บางคนอาจจะบอกว่าเผด็จการดีไหมรูปแบบเผด็จการรวดเร็วทันใจแต่เชื่อผมเถอะอยู่ไปนานๆมันก็กัดกินชาติครับ
เอ๊ะคุณอรรถวิทย์นี่กปปสใช่ไหม อันนี้อะไรเราจำได้พรรคนี้ดีเบตพูดดีหลายรอบวันนี้ขออนุญาตรวบรวมเผื่อ เพื่อนๆได้รับข้อมูลหลายทางคนทำผิด ถ้ากลับใจควรให้โอกาสคนทำผิดยังไม่รู้ตัว ต่างหากไม่ควรให้อภัย นี่อะไร โอ้ย ไปต่อนะครับโอ้โห นี่เลยครับเข้มข้นมาก เข้มข้นมากนะครับใช่ครับ สองว่าที่สสชาติพัฒนากล้าที่ไปร่วมดีลกับก้าวไกลไม่ใช่กรณ์ จติกวณิชครับ กรไม่ได้เป็นสสแต่กรเป็นหัวหน้าชาติพัฒนากล้าครับ ยังมีอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี เป็นรองหัวหน้าพรรคอดีตใช้อะไรล้างยังไงก็ไม่หมด มีกรไม่มีกูนะครับ โดนเข้มมาเลยเข้มมาสุดๆเลย นี่ครับ9ชั่วโมงที่แล้วนะครับ น้องบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยครับไม่เห็นบรรยากาศกองเชียร์อันนี้ดีนะอันนี้ดี มีกรไม่มีกูติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่ง หลังข่าวชาติพัฒนากล้าร่วมกับพรรคก้าวไกลแฟนคลับก้าวไกลชี้เคยร่วมกปปส.เคยประยุทธ์เป็นนายกเคยร่วมรัฐบาลประยุทธ์ ไม่ให้ นี่ฮะพรรคก้าวไกลขอยืนยันว่าไม่จับมือตั้งรัฐบาลกับทุกพรรคการเมืองที่สืบทอดเผด็จการ โอ้โห พีท ศศิภัทราที่ก้าวไกลไม่ร่วมชาติพัฒนากล้าชี้สองเสียงไม่มีผลต่อการตั้งรัฐบาลกระตุกอย่ายอมเสียหลักการ เพียงให้ตัวเองอยู่ในอำนาจอันนี้ก็จริงน้องบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยครับโอ้โห อันนี้อะไร ไปรอเกมการเมืองชัดๆเอาไงเพื่อไทย
มือคนนี้แน่นอนแน่นอน อิงไม่รู้ว่าเกมการเมืองจะเปลี่ยนไปยังไง นะคะ อันนี้คือสิ่งคือความสัตย์จริงไม่รู้จริงๆ
ไม่จับมือกับพรรคชาติพัฒนา
แต่ สิ่งที่อิงคิดอะ
วิโรจน์ยังไม่รู้ละคนอื่นไปไหนหมดหายกรึบอันนี้สัมภาษณ์ช่อง3มีกรไม่มีกู
ส่วนของพรรคได้ไหมว่า
ผมก็ยังไม่ทราบเลยครับ
อืม
ว่าข้อเท็จจริงชัดเจนเป็นอย่างไรเนาะ
อืม
นะครับ
คือชัดเจนก็คือมาแน่ๆ
มาแน่
ถ้าถามความชัดเจนคือมาแน่ๆแต่สิ่งที่เป็นคำถามตอนนี้ก็คือ
จริงเหรอ
จริง
เขา
ล่าสุดคือคุณ
แถลงกันว่ามาแน่แล้วล่ะ
ยังไม่แถลงค่ะแต่ล่าสุดคือคุณพิจารณ์เป็นคนให้ข่าวยอมรับว่าไม่ได้มีการพูดคุยกับพรรคชาติพัฒนากล้า
ๆยังไม่แหก วิจารณ์ก็ยอมรับ ยัง ครับ
ตรงนี้หลายคนก็เลยสงสัยว่าพอมาร่วมรัฐบาลกันแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองกันไหมคะ ถ้าความเห็นส่วนตัวของพี่วิโรจน์เอง
ผมว่าก็ต้องพูดคุยกันแหละ ก็ต้องพูดคุยกันแหละ คือว่าแสดงว่า
อันนี้ดูไลฟ์คุณจอมขวัญในงามส่วนตัวจากความเห็นคุณหมอชลน่านฮะคือไม่ซีเรียสเพราะแนวทางชาติพัฒนากล้าไม่สุดโต่งไปได้ใดหนึ่ง ก็ไม่ได้ขัดแย้งกับเพื่อไทยไม่ได้ดูเรื่องของอุดมการณ์เป็นหลักแต่ดูพฤติกรรมการของพรรคทำงานของพรรคเป็นหลัก
คุยกันในนามของพรรค ในมุมส่วนตัวผมถือว่าผมไม่ซีเรียสนะ ผมไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสอะไรนะ อันนี้อะไรมีกรณ์ไม่มีกูเอาอะไรกูสาบนะ
พรรคเนี่ย ผมเชื่อเรื่องการแข่งขันจริงๆแล้วผมไม่เชื่อเรื่องรัฐสวัสดิการ ผม ต้องขอกราบประทานอภัยเลยนะครับผมจะพูดตรงๆนะเพราะว่านโยบายพรรคเนี่ย ผมเชื่อเรื่องการแข่งขันจริงๆแล้วผมไม่เชื่อเรื่องรัฐสวัสดิการ
โอ้โหอรรถวิทย์ไม่เชื่อเรื่องรัฐสวัสดิการ
ผม
คุณณัฐพงษ์นะปล่อยเพื่อนเราสามัญชนก้าวไกลถ้ามึง บอกฟังประชาชนไปฟังเสียงก่อน เมื่อครั้งที่แล้วโหวตให้ใครไม่รู้ทำท่าทีไม่ชัดเจนหลายเรื่อง
สวเลือกนายกครับ 112ครับ
No.
บุหรี่ไฟฟ้าครับ
Yes.
บ่อนเสรีครับ
Yes.
สุราเสรีครับ
Yes.
sex worker ถูกกฎหมายครับ
Yes.
แก้รัฐธรรมนูญครับ
Yes.
สวเลือกนายกครับ
No.
คุณประยุทธ์ครับ
Hmm.
คุณประวิตรครับ คุณทักษิณกลับไทยครับ
Hmm.
112ครับ
อือหืออือหือ อันนี้อะไร มีกรไม่มีกูนี่
ฐบาลเนี่ยออกมาช่วงเย็นๆนี่เองนะ
ใช่
มีกรไม่มีกูครับมีกรไม่มีกู มีกรไม่มีกู อันนี้ตอน3 ทุ่มนะครับ 21:49 น.แฮชแท็กมีไว้เพื่อสื่อสารกูรู้ว่าอีกรไม่ได้เป็นสสแต่เป็นหัวหน้าพรรคจ้า คนที่โหวตตู่ปี62ก็คือเทวาลิปตพัลลภน้องของสุวัจน์ ส่วนวรรณรัตน์ชานุกูลเป็นญาติกับสุวัจน์คู่เขยเมีย ขอคู่เป็นพี่น้องกันไม่ใช่เอากรคนเดียวไม่เอาไปทั้งพรรคง่ายๆแค่นี้สสเขตได้คนหนึ่งนะครับชาติพัฒนากล้าประสาทตันประเสริฐนะครับโอ้โห เรามองแบบขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ ถอยแล้วนี่นะ ถอยแล้วก้าวไกลขอแถลงพร้อมถอย ไม่เอาชาติพัฒนากล้าร่วมรัฐบาล มีกรไม่มีกู มีกรไม่มีกู อันนี้อาจารย์ที่ธรรมศาสตร์นะครับ อาจารย์ท่านนี้สอนเรื่องรัฐสวัสดิการ กรจติกาวิทย์มีจุดยืนต้านรัฐสวัสดิการมาตลอดรวมถึงในแคมเปญหาเสียงนอกจากนี้ยังสนับสนุนเผด็จการทุกรูปแบบ ทั้งเปิดเผยและซ่อนรูปคนประเภทนี้กีดขวางทุกความก้าวหน้า ความเท่าเทียมในทุกรูปแบบ ถูกต้องอ่ะก็ถูกอ่ะนะ มีกรณ์ไม่มีกู ก้าวไกลแถลงไม่ร่วมชาติพัฒนากล้าหลังโซเชียลเดือดขอโทษทุกฝ่าย อันนี้ก็อ่านไปแล้วนะครับพรรคก้าวไกล นครราชสีมาแถลงไม่เห็นด้วย ชาติพัฒนากล้า มีแฮชแท็กชาติพัฒนากล้าด้วยครับ อันนี้ดูไปเลยนะครับจะเอาสองเสียงมาแลก อันนี้เราก็ดูไปแล้วอ่ะติดอันดับ พรรคก้าวไกลแถลงแล้วไม่ร่วมรัฐบาลชาติพัฒนากล้า ว่าที่สสก้าวไกลเรียงแถวขอโทษประชาชนดีวุ่น ชาติพัฒนากล้า เหตุแถลงช้าไหนดูซิทำไมแถลงช้า ดูนี่นะครับ คุณจิรัตน์ทองสุวรรณอันนี้เป็นว่าที่สสฉะเชิงเทราก้าวไกลนะครับ เรื่องช้าขออธิบาย ครับว่าในที่ประชุม500คนใส่กันไม่ยั้งทั้งนั้นครับ ส่วนข้อพิพาทครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและแน่นอนไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเราคือคนธรรมดา ที่อาสามาทำการเมืองไม่ใช่เทวดามาจากไหนผิดพลาดรับฟังรีบแก้ไขเรียน รู้ป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำสองนี่คือผู้คนและการเดินทางครับ ด้านคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับต้องขออภัยด้วยครับที่ตอบตอนนั้นเลยไม่ได้ เพราะผมกำลังเช็ครายละเอียดอยู่ครับและถูก ตามร่วมประชุมกับว่าที่สสเพื่อแก้ไขปัญหาภายในคืนนี้ครับ คุณจอมขวัญโทรติดต่อนะช่วง 20:40 น.ถึง 22 น.พี่จาไม่รับสายศิริกัญญาไม่รับสายชัยวัฒน์ไม่รับสายพริษฐ์ไม่รับสายรังสิมันแถลงพรุ่งนี้ วิโรจน์ให้พรรคแถลงพรุ่งนี้กรุณพลให้พรรคแถลงครับโอ้โหเข้มข้นนะเข้มข้น นี่ชาติพัฒนากล้าเพชรกรุณพลยังไม่ confirm
แล้วใน Twitter เนี่ยกำลังขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งนะฮะสำหรับกรณี พรรคชาติ
กูไม่เอาพรรคใหม่ มาตรงนี้ดีกว่า มีกรณ์ไม่มีกู อันนี้ฉันยืนยันว่าจะอยู่ข้างพรรคก้าวไกลและไม่มีวันไม่มีใครปั่น ให้เกิดความแตกแยกจุดยืนของฉันและพรรคได้
นายกสองสมัย
โอ้คนดูนั้น200,000
ขอไม่มาก ทำตามสัญญาเป็นนายกสองสมัยก็พอ สิ่งที่หลายคนเขาไม่รู้ว่าความฝันของเราที่มารวมกัน มันเรียบง่าย และมันหลากหลาย มันเรียบง่ายถึงขนาดว่ามันคืออากาศที่เราหายใจ มันเรียบ
สปีชสไตล์โอบามาเลยนะครับ ขอโทษนี่พิธาขอโทษ ขอโทษ พรรคใหม่ กูไม่เอาพรรคใหม่ด้วย พรรคใหม่ออกแถลงการแล้วนะว่าไม่มีนโยบายแก้ไข เป็นโทษรุนแรงแต่เน้นนโยบายเกี่ยวกับทุจริต แถลงการพรรคใหม่เรื่องมาตรา112ตามที่ปรากฏในสื่อออนไลน์ว่าพรรคใหม่ไม่มีนโยบายแก้112ให้เป็นโทษ ที่รุนแรงของโทษประหารชีวิตนั้นพรรคใหม่ขอแถลงว่าพรรคใหม่ไม่มีนโยบายแก้มาตรา112ให้เป็นโทษที่ร้ายแรงขึ้นหรือลงโทษประหารชีวิตแต่อย่างใดพรรคใหม่ มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเท่านั้น ทั้งนี้พรรคใหม่จะกำชับตักเตือนกรรมการบริหารพรรคที่พูดในสื่อสังคมออนไลน์ต่อไปพรรคใหม่ต้องขออภัยในความคลาดเคลื่อนนี้ด้วย อีก60วันเจอกัน มีม.112 ด้วยนะครับ กูไม่เอาพรรคใหม่ โอเคนะครับแฟนรายการครับขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ และขอบคุณทุกความเห็นที่ผมได้อ่านด้วยครับสวัสดีครับ